สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับผม สบายดีสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ หลายมื้อหลายวันบ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันพี่น้อง บ่ได้ไปไสดอกครับผม พรก็อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่านี่แหละครับ ครัวสวนครัวไฮ่ครัวนาอยู่นี่ล่ะพี่น้อง น้อยก็สิเพิ่นมาไถหุดไถหยัง หว่านข้าวหว่านปลาพี่น้อง หลกดึงต้นมันต้นหยังออก พอเป็นคารถไถก็ได้บ่กี่ตังดอกพี่น้อง บ่ยามน้ำท่วมตกละโลกก็มี ก็เลยบ่เป็นน้ำเป็นตอนเป็นเงินเป็นทองส่ำใดพี่น้อง ครับผมแลงนี้พามา เลาะฮั้วเลาะสวนคือเก่า เหมือนความทรงจำจักหน้อยพี่น้อง 2-3 มื้อบ่ได้ลงคลิปลงหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอ้ยคิดฮอดพี่ฮอดน้องครับ จากที่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหนักกะ พักผ่อนจักหน่อยพี่น้อง ตอนนี้ก็5 โมง 6 โมงแลงเข้ามาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย พามาเลาะฮั้วเลาะสวนเบิ่งผักเบิ่งหญ้า กินกับส้มปลาน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ที่ขาว คาดว่าไถหุดจักสองเทื่อก็สิหว่านแล้วพี่น้อง หว่านไว้พอได้อยู่ได้อยากครับผม นาบ่หลายดอกของลุงพร พอได้อยู่ได้กินครับ วางบ่ายวาง 3-4 โมงก็ตัดหญ้าทำความสะอาดสวน มันหกโพดพี่น้อง เป็นจั่งใดแน่เนาะ อยู่ดีสำบายสุขุสุคนบ่เนาะพี่น้องเอ้ย หลังจากบ่ได้ทักทายกันหลายมื้อ เบิ่งบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่ตกจักเทื่อ แห้งแล้งเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วพี่น้อง คือจั่งทรงแล้งหลายหลาย บ่ตกก็ได้ มันตกลงมาก็ต้นไม้ก็ค่อยแต่สิตาย <laughs> ตัดหญ้าตัดหยังออกก็พอได้ย่างเลาะย่าง เล่นนำฮั้วนำสวนพี่น้อง ได้ก็ให้อดทนเอาเด้อพี่น้องเด้อ สู้ไปพี่น้อง ลุงพรก็อยู่จั่งซี้ล่ะครับผม อยู่นำไฮ่นำนา นำฮั้วนำสวนนี่ล่ะ ตลาดตะลี่ก็ไปแน่บ่ไปแน่ ก็ย้านแน่พี่น้อง ก็ย้านสุขุสุคนล่ะเนาะพี่น้องเนาะ อดเอาครับผม อดเอา จักหน่อยก็ผ่านพ้นไปดอก ผักงามหางหญ้าก็บ่งาม ดูแลบ่ทั่วถึงพี่น้อง อันนี้มันเคียบักแปบพี่น้องนี่ ยังบ่ทันได้เป็นดอกเป็นหมาก เพิ่นว่าบ่โดนดอกสิได้อยู่ได้กิน อยู่หม่องเก่า เลาะหม่องเก่านี่ล่ะเด้อ บ่ได้ไปไสมาไสครับผม โอ้โห ช่วงนี้วิกฤตหนักเลย โควิดโควิดก็ได้ แต่ก็บ่ได้ประมาทครับผม ตัดหญ้าทำความสะอาด พอได้ย่างพอของพอค่าบ่ได้ล้มลุกคลุกคลานเนาะพี่น้องเนาะ บักพริกก็กำลังสิพอเจ็บแล้ว ว่าที่เจ็บอยู่เด้พี่น้องมื้อนี้มันก็ค่ำแล้วล่ะครับผม เถียงนาน้อย หม่องนั่งพักผ่อนหย่อนใจหม่องนอนเว็น <laughs> นี่ก็บ่ได้ทันได้ปัดได้กวาดลงอยู่พี่น้อง ห่มคอยเพิ่นก็ ร่มเย็นดีอยู่ นะจั่งใดก็สู้ไปพี่น้อง ก็หวังว่าคงสิคิดฮอดลุงพรเนาะ บ่ได้ยินบ่ได้ฟัง ช่วงฝนตกรินตกหยังก็ไปหาเก็บเห็ดเก็บหยังให้พี่ให้น้องเบิ่ง พอได้มีหยังให้พี่ให้น้อง เบิ่งครับผม นี่ก็มาเลาะฮั้วเลาะสวนเลาะโคกหนองนาลุงพรนี่ล่ะ เห็นบ่ เขี่ยหมู่ตัดต้นตัดเหง้ามันออกมันก็ป่งขึ้นมา จักหน่อยก็สิได้อยู่ได้อยาก มันสิพรวนดินใส่ปุ๋ยก็ งามเต็มตัวพี่น้อง ไปพาเบิ่งหอยเชอรี่จักหน่อย ที่อยู่ใน สานี่แหละครับผม เห็นบ่ ไว้ในกระชัง เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆ พุ้นเด้พี่น้อง ไปติดตามลุงพรก็คงสิฮู้ มีหลายรุ่นครับ ลุงพรเอามาเทลงนี่ อยู่ข้างเทิง เทิงเถียงนาก็หลายอยู่ อยู่ในบ่อเทิงข้างเทิงครับผม พ่อต้มพ่อ ปล่อยแล้ว อยากให้พี่น้องมายามลุงพรเด้ ถ้าก้อยหอย กินแซ่บๆ อยู่ข้างนอกนี่ก็คักเด้พี่น้อง เห็นบ่ ไข่เพิ่น ไข่แต่หมดปีหมดชาติ เลี้ยงบ่ยากครับพี่น้อง ผักหน้าหญ้าโยนให้ก็โอเคแล้ว พอแต่ไข่ก็งาม ทางเพิ่นก็เป็นป่าบักฮุ่ง ป่าบักฮุ่งตกละโลกตั้งแต่ตอนฝนรินพี่น้อง ถืกฝนบ่ได้ เลาะฮั้วเลาะสวนนำกันนี่ล่ะพี่น้อง ใกล้สิค่ำใกล้สิมืดแล้วละ น้อยลุงพรก็สิพาเมือบ้านแล้ว นี่กำลังงามพี่น้อง กำลังงาม งามแล้วก็จะได้กินดอกกินหยังแล้วผักแคนาครับผม นี่แคนาแคนาสองสามต้นพี่น้อง เลี้ยงกันอยู่พุ่นล่ะ เมืองน้ำสาก็แห้งลงแล้ว ลุงพรว่าสิบ่ทันสูบใส่ดอกพี่น้องให้มันขอนลงจักหน่อย จับปลาใหญ่ออกจาก จับปลาดุกออกจากปลานิลปลาตะเพียนพี่น้อง ลงจักหน่อยคันฝนบ่ตกลงมาก่อน นี่ก็เป็นต้นสาคู จำได้บ่พี่น้องต้นสาคู กินหัวกินหากมันนะพี่น้อง ครับผมแลงนี้ทักทายพี่ทักทายน้อง อยู่ดีมีแฮงทุกผู้ทุกคนคือเก่านั่นล่ะครับผม คลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ มีหยังก็สิมา ทักทายมาเยี่ยมมายามพี่น้องคือเก่านั่นล่ะครับผม คิดฮอดสุผู้สุคนครับบ่ได้หายไปไสบ่ได้หนีไปไสครับผม ยากเวียกยากงานเนี่ยจักหน่อย ครับผมคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ FC ของลุงพรสุผู้สุคนครับผม สุดท้ายปลายมือก็บ่มีหยังหลายอยู่ดีกินแซ่บสุผู้สุคน ความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีปราศจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนั่นละ ไว้คลิปหน้าสิหาหยังมาให้เบิ่ง สิมีหยังมาให้พี่ให้น้องเบิ่งกะจั่งคอยติดตามเด้อพี่น้องเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันครับผม ถือว่าบรรยากาศใกล้ที่ตกดินแล้วตะเวน กำลังหลับก่อพงก่อไผ่ไปแล้ว ถ้าบ่มีโควิด ถ้าบ่มีโรคหยังต่างๆยังว่าพี่น้องก็คือสิได้เยี่ยมยามถามข่าวกันอยู่บ่ขาดสายเนาะพี่น้องเนาะ ไปมาหาสู่กันได้ดีครับผม จังใดก็อดทนเอาพี่น้อง จังพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีสุขุสุคนครับ